ใน1อาทิตย์เนี่ยควรนวดหน้ากี่ครั้งดีคะ ถ้าคุณเป็นมือใหม่หัดเริ่มต้นในการนวดหน้าหรือกัวซาผิวหน้านะคะ ท่านแนะนำเลยว่าให้นวด2ครั้งค่ะ แต่ในการนวดเนี่ยต้องห่างกัน 4 วันนวด 1 ครั้ง 4 วันนวด 1 ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการนวดหน้าหรือเป็นการกัวซาเนี่ยเราเน้นในการนวดกล้ามเนื้อเชิงลึก และมีการเดนน้ำเหลือง ถ้าเรานวดทุกวันจะเป็นการรบกวนผิวหน้ามากเกินไป แต่ถ้าเรานวดแบบ 4 วันนวดครั้งหนึ่ง 4 วันนวดครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ จะทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเรากระชับแข็งแรงขึ้น แล้วก็ขับของเสียเดนของเสียออกได้ ยิ่งทำให้ผิวสวย ผิวเด้ง ผิว firm ค่ะ แต่ถ้าเราทำไปแล้วนะคะ 1 สัปดาห์ทำติดต่อกันแบบ 4 วันนวดที 4 วันนวดทีผ่านไปสัก2 วีคหลังจากนั้นเราก็นวดสัปดาห์ละ 1 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ